RMUTP New Weekly สวัสดีครับ ผมบอลณัฐวุฒิ เศษกำปังสื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร มาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วราชมงคลพระนครกันนะครับ ไปดูกิจกรรมวันรพีรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีครับ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ท่านดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลพรหมล่าวัน นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ ได้นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากรศิษย์เก่าและนักศึกษา เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีและวันสำคัญ กิจกรรมที่ เจ็ด นะครับ วันรพีรำลึก เนื่องในโอกาสวันสิ้นพระชนม์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ปีที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับณ ลานพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศนะครับ โดยกิจกรรมนั้นเริ่มจากพิธีสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ต่อด้วยพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะอนุสาวรีย์ จากนั้นครับเป็นการสักการะที่โต๊ะเครื่องสังเวยพระภูมิชัยมงคล และพิธีบวงสรวงพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งกฎหมายไทยและเจ้าของพื้นที่วังระพีนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในปัจจุบันครับ และนี่เป็นทั้งหมดของ RMUTP New Weekly สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมาอัปเดตกันอีกนั้นติดตามกันได้ครับผ่าน RMUTP Live วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ